สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน 99 แคมปิ้งนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับเป็นกล้องของ Bushnell นะครับเป็นกล้องสายล่านะครับคุณภาพสูงนะครับนะฮะ ตัวนี้เป็นกล้องจิ๋วนะครับเป็นกล้องตัวเล็กนะครับน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้จะขยายก็ 2-6 เท่านะครับ ขนาดหน้าเลนส์ก็ 32 มิล AOE นะครับ ตัวนี้มีไฟ 2 สีนะครับมีไฟที่เส้นเลน2สีนะฮะเขียวกับแดงนะครับเส้นเลนแบบ mil dot นะครับ เนี่ย เส้นเลนแล้วนะครับเป็น mil dot ตัวนี้น้ำหนักเบานะ น้ำหนักอยู่ที่327กรัมนะน้ำหนัก นะครับ สำหรับความยาวของเขานะฮะ21 cm นะสั้นนะครับเป็นตัวสั้นนะครับน้ำหนักเบา ความยาวก็21 cm นะครับ300นะฮะ328นะครับ ตัวนี้นะฮะ เขาตัวนี้จะปรับหลาด้านหน้านะครับ นี่ นะฮะ ปรับหลาด้านหน้าตั้งแต่10หลานะฮะ ไปจนถึง100หลานะฮะตัวนี้จะเป็นตัวปรับความคมชัดนะ ในระยะไกลๆนะปรับให้มันคมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ ใน ปรับในก็ดีอย่างหนึ่งนะ เวลาเข้าป่านะฮะไม่ต้องกลัวไปเกี่ยวไม่ต้องกลัวเลื่อนนะฮะ นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะฮะหมุนได้เลยเอามือหมุนได้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำนะฮะนี่ครับ เนี่ยใช้มือหมุนได้เลยนะฮะสะดวกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเลนตานะฮะ สำหรับสมาชิก ที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นยาวนะฮะ เป็นตัวปรับความคมชัด ถ้าสายตาปกติไม่ต้องปรับใช้งานนะฮะ ถ้าใครอยากก็เริ่มตั้งแต่2 ถึง 6 เท่านะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นช่องรางถ่าน ตัวนี้จะมีไฟ6 2สี เขียวแดงนะครับเป็นช่องรางถ่าน เนี่ย1ถึง1 1 1นะฮะ2 3 4 5นะ5ระดับ ไฟก็มี2สีเขียวแดง ตัวกล้องเนี่ยตัวฝาครอบก็จะมีซีลยางตัวกล้องกันน้ำได้ดีนะครับ เนี่ยมีซีลยางไหมฮะ เนี่ยช่องรางถ่านนะครับ เป็นกล้องจิ๋วคุณภาพสูงนะครับ สำหรับชุดของแถมก็นะครับตัวนี้เป็นประกอบไปด้วยฝานะครับ ฝาเปิดปิดหน้าหลังนะครับเป็นแบบยาง นะยางยืดนะครับ1เซตนะครับ แล้วก็ ขานะครับ ขาแข็งแรง1คู่นะครับขาแบบมองรถศูนย์1คู่นะ ปากกา L 1ตัวนะครับนะฮะ ท่อบังแสงนะครับ1ตัวนะครับเป็นตัวลดแสงนะครับ แล้วก็ถ่านนะครับ2ก้อนนะฮะเป็นถ่านแม็กเซลแท้2ก้อน ใช้1ก้อนก็แถมให้2ก้อนนะครับนะฮะ แล้วก็จะมีระดับน้ำตั้งกล้อง1ตัวนะครับ นะ แล้วก็ ไฟฉายนะครับไฟฉายแรงสูงไฟฉายเดินป่านะตัวนี้นะครับ เป็นตะเกียงก็ได้นะนี่ด้านข้างนี่เนี่ย เป็นไฟฉายแรงสูงนะ นี่สว่างนะฮะ5 step สว่างมากสว่างน้อยกะพริบช้ากะพริบเร็ว ด้านข้างนี้เขาจะมีไฟฉายตะเกียงเนี่ย ตัวนี้เป็นไฟฉายตะเกียงนะฮะนะครับ เหมาะสำหรับพกพาเดินป่านะติดรถติดลานะฮะชาร์จทีก็อยู่ได้หลายชั่วโมงนะครับ เป็นแบบสายชาร์จสารชาร์จในตัวนะฮะ แต่มีตัวไฟฉายฉุกเฉินด้วยนะฮะตัวนี้นะฮะ เห็นไหมตัวนี้เป็นตัวไฟฉายตัวนี้จะเป็นตัว ไว้ติดกระโปรงรถนะฮะเวลารถเสียหรือว่าอะไรนะเป็นตัวไฟฉายฉุกเฉินนะฮะเนี่ยนะครับนะ ครับด้านหลังเป็นแม่เหล็ก เห็นไหมฮะแม่เหล็กแรงสูงนะครับแถมให้นะครับ ไฟฉายตะเกียงนะฮะพร้อมสายชาร์จ1เส้นนะฮะ ข้างในก็จะมีสายชาร์จให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับเงื่อนไขการรับประกันนะครับท่านสมาชิกนะครับ นะสินค้าซื้อไปไม่ตรงปกนะครับ ทางร้านยินดีรับคืนภายใน7วันนะครับท่านสมาชิกนะครับถ้ามีปัญหาภายใน1เดือนนะครับทางร้านก็จะเคลม หรือเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับท่านสมาชิกนะครับสำหรับราคาเขานะครับ ตัว Bushnell 2632 AOE นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,390 บาทนะครับโอนเงินก่อนส่งฟรีนะครับท่านสมาชิกนะครับ เก็บปลายทางก็เพิ่ม100 บาทนะครับท่านสมาชิกนะครับ สินค้าเรามีหน้าร้านนะครับท่านสมาชิกนะครับ สินค้าเนี่ยตรงปก 100% นะครับไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับสำหรับรายละเอียดของตัวสินค้าก็สามารถเข้าไปรับชมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าท่านไหนมีเวลานะครับก็สามารถเข้ามารับชมสินค้าของเรานะฮะร้านเราจะอยู่ที่คลองถมเก่านะฮะตรงตึกเศรษฐีบันพลาซ่านะครับ มาไม่เจอก็โทรมาติดต่อตามเบอร์นี้นะฮะช่องทางในการติดต่อก็ตามนี้นะครับนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งมาแจ้งเตือนนะฮะทางร้านก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ